สวัสดีค่ะ วันนี้จะยิ้มก็ยิ้มได้ไม่สุดเลยเนาะ เพราะว่าข่าวที่จะพูดคุยกันเนี่ยมันคือข่าวดีลแม็กไกวร์ล่มจ้ะ <laughs> สวัสดีนะคะ ฝากกด subscribe ให้ช่องพีชี่ด้วยนะ ใครที่เพิ่งจะเคยเข้ามานะคะ ก็มาอัปเดตข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันทุกวันเนาะ ทีนี้หลายๆคนน่าจะพอรู้กันอยู่แล้วล่ะค่ะว่าณตอนนี้นะคะ เป็นที่ค่อนข้างจะแน่นอนแล้วนะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์สรุปแล้วไม่ย้ายทีมนะคะ อยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต่อเป็นเจ้าพ่อคอนเทนต์ต่อไป ทีนี้หลายๆคนว่า เอ้ย ทำไมแฮร์รี่แม็กไกวร์ถึงไม่ย้าย บางคนอยากรู้ถึงปัญหาที่มาที่ไปยังไงนะคะ คือ The Sun เนี่ยเขาออกมาเปิดเผยสาเหตุ กรณีที่ดีลล่มระหว่างแฮร์รี่แม็กไกวร์ เวสต์แฮม แล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด เพราะว่าแต่เดิมเนี่ยเหมือนตกลงค่าตัวกันได้ที่ 30 ล้านปอนด์ละ แล้วแมนยูก็ยอมปล่อยให้แม็กไกวร์ไปละ แต่ว่าที่มันยืดเยื้อและสุดท้ายมันล่มเนี่ย เพราะอะไร เพราะว่า 1 ค่าตัวที่แม็กไกวร์ได้กับปีศาจแดงเนี่ยนะคะ ได้อยู่ 190,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทีนี้ สัญญาของแม็กไกวร์เนี่ยมันจะอยู่ยาวจนถึงปี 2025 รวมถึงถ้าเกิดย้ายไปอยู่เวสต์แฮม ซึ่งเวสต์แฮมเนี่ยยอมจ่ายค่าตัวแม็กไกวร์ที่ 30 ล้านปอนด์ ซึ่งแมนยูก็ขาดทุนไปแล้ว 50 ล้านปอนด์นะ เพราะแมนยูซื้อแม็กไกวร์จาก เลสเตอร์ซิตี้มา 80 ล้านปอนด์ใช่ไหมล่ะคะ อย่างที่รู้กัน คือเวสต์แฮมเนี่ยไม่สามารถและก็ไม่โอเคที่จะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับแฮร์รี่แม็กไกวร์เท่ากับที่แม็กไกวร์เคยได้กับปีศาจแดง แต่เดิมได้อยู่ 190,000 แต่เวสต์แฮมบอกว่าพร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยแม็กไกวร์อยู่ที่ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ ทีนี้ แม็กไกวร์เองเนี่ยนะเขาขอ เรียกร้องค่าชดเชยจากปีศาจแดงเป็นเงินโบนัสส่งท้ายก่อนย้ายทีม เพราะว่าสัญญากำลังจะหมดลงปี 2025 อย่างที่บอกไปนะคะ ซึ่งสิ่งที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ขอกับแมนยูเป็นโบนัสเนี่ยมันเป็นเงิน 15 ล้านปอนด์ แล้วแมนยูกับแม็กไกวร์เนี่ยตกลงรายละเอียดเรื่องนี้กันไม่ได้ เพราะว่าสโมสรบอกว่า ฉันไม่พร้อมจะจ่าย 15 ล้านปอนด์ให้กับคุณเป็นโบนัส ฉันจะจ่ายให้คุณเต็มที่เนี่ย 6 ล้านปอนด์เท่านั้น คือถ้าคิดในแง่ของแม็กไกวร์ก็คือแม็กไกวร์ก็รู้สึกว่าแต่เดิมได้อยู่ 19 ถ้าย้าย 19 คือ 190,000 เนาะ ถ้าย้ายไปอยู่เวสต์แฮมเนี่ยจะได้แค่ 100,000 เงินมันก็หายไปอยู่ 90,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์ เขาก็เลยมองว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวขอเรียกร้อง 15 ล้านปอนด์กับปีศาจแดงเป็นค่าชดเชยก็จะได้ไปถัวกันกับการที่ได้ 100,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์กับเวสต์แฮมก็จะไม่ได้ลดน้อยลงเท่าไหร่ แต่แมนยูไม่พร้อมจะจ่ายไง พร้อมจะจ่ายแค่ 6 ล้านปอนด์ ทีนี้พอเหตุการณ์มันยืดเยื้อเนี่ยกลายเป็นว่าเวสต์แฮมก็เลยโอเค งั้นถ้ามันเจรจาไม่ได้ไม่สำเร็จสักทีคุณ เล่นตัวอย่างนี้งั้นก็ไม่ต้องย้ายก็แล้วกันเวสต์แฮมก็เลยยุติความพยายามอยากจะได้แฮร์รี่แม็กไกวร์มาร่วมทีมซะเลย อ้าว นะตอนนี้กลายเป็นแฟนแมนยูมองหน้ากันแบบเลิกลัก <laughs> ย้ายตัวทิพย์ค่ะทุกคนข่าวที่นำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ นะ คือถ้าถามว่าพิชชี่อ่ะเข้าใจแม็กไกวร์ไหมก็เข้าใจนะว่าคนเราอ่ะมันก็ ต้องอยากได้เงินเท่าเดิมหรือเยอะขึ้นน่ะแต่ว่าคุณก็ต้องเข้าใจด้วยแม็กไกวร์ว่าเหตุว่าฟอร์มที่คุณ เป็นอยู่กับแมนยูมันไม่ได้ดีเลยจริงๆแล้วคุณจะเรียกร้องอะไร กับแมนยูแล้วเอาพูดจริงๆเลยนะถ้าส่วนตัวพีชี่มองนะพีชี่ว่าแบบเนี้ยยิ่งไม่ส่งผลดีกับแฮร์รี่แม็กไกวร์เลยเพราะหลายๆคนก็น่าจะรู้กันว่าเหตุผลที่แฮร์รี่แม็กไกวร์ยอมที่จะย้ายไปอยู่เวสต์แฮมถ้าไม่พูดถึงเรื่องเงินเงินทองทองนะเพราะว่าเขาอยากจะได้รับโอกาสในการลงสนามอย่างต่อเนื่องเดี๋ยวอังกฤษมีลุยฟุตบอลยูโรรอบคัดเลือกมีศึกฟุตบอลยูโรรอบสุดท้ายซึ่งก็คิดว่าอังกฤษยังไงก็น่าจะได้ผ่านเข้าไปรอบสุดท้ายอยู่แล้วถ้าแฮร์รี่แม็กไกวร์อยู่กับปีศาจแดงต่อโอกาสในการลงสนามมันน้อยลงมากนะตอนนี้เพราะว่าวาราลิซ่าต่อมามิลินเดเลฟนะ แล้วยังมีจอห์นนี่อีแวนส์อีกหนึ่งคนด้วยนะถูกไหมคือโอกาสในการลงสนามของแฮร์รี่แม็กไกวร์ก็คือบอลถ้วยอ่ะคือคุณคือตัวสำรองเต็มๆไม่ใช่ตัวสำรองตัวเลือกหมายเลขแรกด้วยอ่ะเป็นตัวเลือกหมายเลข2หมายเลข3แบบเนี้ยแล้วโอกาสพอมันไม่ได้ลงสนามอย่างต่อเนื่องอ่ะ คือแม้ว่าคุณจะเป็นลูกรักของแกเรต เซาเกตก็เหอะแต่ว่า แมตช์ฟิตเนสการลงสนาม มันก็สำคัญ นะแล้วก็ ตัวแฮร์รี่แม็กไกวร์เองไม่ได้เป็นที่รักของแฟนปีศาจแดงอยู่แล้ว จากผลงานที่เราก็เห็นกันมาตลอดหลายปีที่ผ่านมาใช่ไหมคะยิ่งเฉพาะช่วงหลังอะแล้วพอมันมีข้อเปรียบเทียบว่าแบบเฮ้ยวารานดีขึ้นมาร์ติเนสดีจังเลยลินเดเลฟก็พัฒนาตัวเองแต่แม็กไกวร์แบบ ยังคงเสียบอลยังคง ทำคอนเทนต์ต่างๆเยอะแยะมากมายอะไรแบบเนี้ยแล้วยิ่งมีข่าวว่าอาจจะย้ายออกจากทีมไปแล้วแต่เหตุผล ที่ไม่ย้ายเพราะว่าเรื่องเงินเงินทองทองที่ตัวเองไม่อยากจะให้เงินลดน้อยลง จน เป็นแบบเนี้ยที่พิชชี่เล่าไปน่ะ ยิ่งทำให้ความกดดันของแม็กไกวร์ที่อยู่ปีศาจแดงต่อมันหนักขึ้นหรือเปล่า นึกออกปะ คือความกดดันกับนักเตะมันมาคู่กันอยู่แล้วแหละแต่ว่า มัน คือถ้ามันก้าวข้ามผ่านกดดันไม่ได้โชว์ฟอร์มดีได้มันก็โอเคแต่แม็กไกวร์เนี่ยมันไม่รู้เลยว่า คุณจะดีขึ้นเมื่อไหร่วะเอาจริงๆ กับค่าตัวที่จ่ายไป80ค่าเหนื่อยที่จ่ายต่อสัปดาห์อยู่ 190,000 ทำคอนเทนต์ให้เหล่าอินฟูอย่างพิชชี่ได้มีเรื่องเล่นอย่างเงี้ยหรอ เสียดายตังค์อ่ะ ไม่รู้จะพูดยังไงเหมือนกันน่ะแล้วทีนี้คุณผู้ชมรู้ไหม พอดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์ล่มไปเนี่ยนะคะมันก็เลยกลายเป็นว่างบประมาณในการเสริมทัพของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงซัมเมอร์เนี้ยมันก็อาจจะยิ่งแย่ไปด้วยอย่างเช่นปาวาเบนจามินปาวาที่อยู่บาเยิร์นและโอ้โหอ่อยแบบ อ่อยไม่รู้จะอ่อยยังไงแล้วถ้าฉันอยากย้ายมาปีศาจแดงไปคอมเมนต์ ทวิตเตอร์ของวารานไปอะไรแบบเนี้ย มันก็ล่มแน่ๆอ่ะพี่ชื่อว่าอ่ะแน่ๆดีลของปาวา1คนใช่ไหมที่มีข่าวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับอีก1คนก็คือโตดิโบจากนีสเอาไปว่าดีลล่มเพราะอะไรเพราะว่าแม็กไกวร์อยู่กับทีมต่อไงทีนี้พอแม็กไกวร์อยู่กับทีมต่อก็เลยเป็นว่าไม่ต้องหาเซนเตอร์แบ็กคนใหม่เข้ามาทดแทนแฮร์รี่แม็กไกวร์ละ รวมถึงพี่ชี่ว่าดีไม่ดีนะ ไอ้นักเตะคนอื่นๆที่มีแผนว่าจะได้ ไม่ว่าจะเป็นอัมราบัตอะไรแบบเนี้ยไม่รู้ว่ามันจะโดนร่างแหไปด้วยหรือเปล่าอ่ะคือเหตุผลหนึ่งที่ดิว คนอื่นๆไม่ได้ไปต่อเพราะว่าแฮร์รี่แม็กไกวร์ขายออกไปไม่ได้เนี่ยมันก็มีปัญหา เรื่อง financial fair play ของทีมปีศาจแดงเองที่มันไม่ได้คล่องเท่าไหร่นักอะเพราะว่าในช่วงตลาดซัมเมอร์ ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะแม้ว่าตลาดมันยังไม่ได้ปิดนะแมนยูใช้เงินไปแล้วเกือบพี่ชี่ใช้คำนี้แล้วกันเอาเป็นเลขแบบเกือบ180 ล้านปอนด์เมสันเมาส์โอนาน่าราสมุสฮอยลุนเพราะฉะนั้นถ้าปล่อยแม็กไกวร์ได้30มันก็จะทำให้ตัวเลขเนี่ยมันเขียวมากขึ้นไง แต่ว่ามันไม่ได้ปล่อย ก็ แล้วฉันพูดอะไรได้ไหมพูดให้เธอหลีกไปได้หรือเปล่าเงี้ย ไม่รู้จะพูดยังไงเลยแม็กไกวร์ จะเรียกว่ากัปตันก็ไม่ได้เพราะคุณก็ไม่ใช่กัปตันทีมแล้ว ถ้าพูดในแง่ดีก็คือพอแม็กไกวร์อยู่เนี่ยนะคะเขาก็จะทำให้ เหล่าอินฟลูปีศาจแดงทั้งหลายแหล่ได้มีคอนเทนต์ให้ได้เล่นกันต่อ เอาเพื่อนๆว่าไง รู้สึกยังไงกันบ้าง เฮ้ย เซ็ง เซ็งจริงแล้วโดนแซวด้วยนะว่าแบบเนี่ยหนึ่งทีมเขาแห้ว2นักเตะส่วนเราก็แห้วปล่อยนักเตะอะไรเงี้ย ให้มันได้อย่างนี้สิแฮร์รี่แม็กไกวร์ ทีนี้นะคะ แม้ว่าไอ้ดีลของแฮร์รี่แม็กไกวร์มันพอมันล่มไปใช่ไหมซึ่งมันก็ดูมีท่าทีมีแววว่ามันจะล่มตั้งแต่ไอเกมที่เราเฉือนชนะวูฟได้ 1-0 แม็กไกวร์ก็มีชื่อเป็นตัวสำรองนั่งอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองเนาะทีนี้มันมีเกมอุ่นเครื่องเล่นกันแบบปิดนะคะที่แมนยูเจอกับเอเวอร์ตันวันอังคารเมื่อวานนี้นะก็แฮร์รี่แม็กไกวร์ลงสนามนะคะเป็นตัวจริงดอนนี่ฟันเดอร์เบกสกอตแม็กโทมิเนฮันนิบาลเมทรีได้ลงเป็นตัวจริงหมดเลยรวมถึง อีกหนึ่งคนที่ได้ลงเป็นตัวจริง ในเกมอุ่นเครื่องนั่นก็คืออองโตนี่มาร์ซิยาลนะคะคือมาร์ซิยาลเนี่ยเจ็บตั้งแต่เกมปิดฤดูกาลที่แล้วนะคะที่แมนยูชนะฟูแล่ม 2-1 27 พฤษภาคมแล้วก็ช่วงซัมเมอร์ตลอดที่ผ่านมาช่วง pre-season มีปัญหาการบาดเจ็บแล้วก็ไม่ได้ลงสนามให้กับแมนยูเลยเนี่ยเพิ่งจะได้กลับมาลงสนามเป็นครั้งแรกในรอบ 79 วันและเพราะปัญหาอาการบาดเจ็บของมาร์ซิยาลนี่แหละช่วงซัมเมอร์นี้มันก็เลยขายมาร์ซิยาลได้ยากแล้วก็เนี่ยตลาดใกล้ปิดแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีทีมไหนจะมาสนใจอยากจะซื้อมาร์ซิยาลหรือเปล่านะคะแต่เอาเป็นว่าก็กลับมาลงสนามได้แล้วนะคะหลังจากไอ้เกมกับวูฟเนี่ยก็มีชื่ออยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเนาะทีนี้พอเหล่าตัวสำรองที่เป็นตัวสำรองอยู่แล้วเคยมีปัญหาการบาดเจ็บค่อยๆทยอยได้ลงเกมที่เจอกับเอเวอร์ตันนะคะก็ถือว่า เป็นเกมที่ได้เรียกความฟิตเรียกความมั่นใจอะไรละกันเนาะแม็กไกวร์ลงไปในสนามอย่างนี้ด้วยซึ่งแมนยูเนี่ยเอาชนะเอเวอร์ตันไปได้นะคะ 2-0 นะก็1ลูกเนี่ยมีเอเวอร์ตันเขาสกัดเข้าประตูตัวเองส่วนอีก1ลูกนะคะเป็น คนนี้เลย ที่ ยิง ให้ทีมในเกมอุ่นเครื่องนั่นก็คือสกอตต์แม็กโทมิเน่นะคะยิงในครึ่งหลังให้แมนยูเนี่ยสุดท้ายเอาชนะเอเวอร์ตันไป2-0ในเกมอุ่นเครื่องแบบปิด ทีนี้ก็น่าลุ้นเหมือนกันนะคะว่าวันเสาร์นี้แมนยูเนี่ยมีคิวจะบุกไปเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมซึ่งพอไปเจอท็อตแนมฮอสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนี่ยตำแหน่งกองหน้าเนี่ยมันก็จะเป็นตำแหน่งที่แมนยูเองยังมีปัญหาเพราะอะไรเพราะราสมุสฮอยลุนที่เพิ่งจะเสริมทัพเข้ามาใหม่ ยังไม่พร้อมที่จะลงสนามแน่ๆไม่มีชื่อแน่ทั้งตัวจริงทั้งตัวสำรองแล้วแรชฟอร์ดถามว่าไปยืนเล่นเป็นตำแหน่งหน้าเป้าได้ไหมได้แต่ว่าเสียดายของนิดนึงนะคะเหมือนบอลมันไปไม่ถึงแล้วเขาก็เป็นนักเตะที่มีความสามารถในการกระชากลากเลื้อยแทนที่จะเอาไปยืน จังก้าอยู่แดนหน้าเก็บบอลอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยเอามายืนเส้นข้างด้านข้างน่าจะดีกว่าก็เลยมีความเป็นไปได้เหมือนกันว่าเอ๊ะหรือว่ามาร์ซิยาลเนี่ยจะมีโอกาสได้ลงเล่น ในเกม ที่แมนยูจะบุกไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมวันเสาร์นี้นะคะ ถ้าไม่ได้ย้ายก็ทำตัวให้เป็นประโยชน์หน่อยนะจ๊ะหมากจ๋า ขอร้องไว้ตรงนี้แล้วกันเพราะอยู่เจ็บบ่อยเหลือเกินเมื่อไหร่จะหายเจ็บบ่อยไม่เข้าใจ ทีนี้ไอเกมแรกเปิดฤดูกาลที่แมนยูเจอกับวูฟอะ <laughs> ก็พูดคุยกันไปแล้วเนาะในคลิปเมื่อวานนี้ว่ามัน เล่นไม่ดีเลยจริงๆอะ ทั้งเกมมีโอกาสจบสกอร์น้อยกว่าวูฟอีกแมนยูมีโอกาสจบสกอร์15ครั้งวูฟมีโอกาสจบสกอร์23ครั้งแม้ว่าแมนยูจะชนะได้1-0จากการเติมขึ้นไปโหม่งของวารานอะไรแบบนี้แล้วก็แบบ มีดราม่าท้ายเกมเรื่อง จุดโทษของวูฟที่เขาไม่ได้จนสุดท้ายนะตอนนี้ คณะกรรมการผู้ตัดสินหรือว่า PGMOL ก็ออกมาลงโทษ ผู้ตัดสินในสนามอะไรทั้งหลายแหละว่าแบน1สัปดาห์1สัปดาห์ก็คือ1เกม แบนน้อยจังไม่มีบทลงโทษอย่างอื่นอีกหรออะไรแบบนี้ไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็ ผลงานไม่ดีโอนาน่าก็โชว์ฟอร์ม super save นะคะในวันที่เจอกับวูฟเนี่ยเซฟไป6ครั้ง ตอนแรกเนี่ย มีใครหลายคนเขาก็รู้สึกว่าแมนยูในฤดูกาลนี้มีโอกาสที่จะได้ลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือมีโอกาส ได้สู้สนุกในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษขณะที่แฮร์รี่เรดแนปนะคะอดีตกุนซือสเปอร์นี่เชื่อว่าแมนยูอาจจะแบบสร้างเซอร์ไพรส์ คว้าแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้อะไรได้นะแต่ว่าล่าสุดนะคะ เขาเรียกว่าอะไรอะ บ่อนรับพนันถูกกฎหมายของอังกฤษเขา ปรับอัตราต่อรองของปีศาจแดงค่ะคุณ คือแต่เดิมนะคะอัตราต่อรองเนี่ย แมนยูเนี่ยอยู่ ที่3แต่ณตอนนี้นะคะอัตราต่อรองของแมนยูนะคะตกลงไปเป็นที่4ในการลุ้นแชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเพราะว่า ฟอร์มแมนยูเกมนัดเปิดฤดูกาลไม่ดีไง คือนะตอนนี้ถ้าเทียบอัตราการต่อรองนะเต็งแชมป์แบบจ๋าๆเลยมาแน่ ก็คือแมนเชสเตอร์ซิตี้อันดับ2รองลงมาคืออาร์เซนอลส่วนลิเวอร์พูลเนี่ย จากอัตราการต่อรองที่อยู่อันดับ4ถูกขยับขึ้นมาเป็นอันดับ3นะจ๊ะเต็ง3ที่จะได้แชมป์ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะคะแมนยูตกลงไปเป็นเต็ง4เชลซีอยู่เต็ง5เท่ากับนิวคาสเซิลแล้วก็รองลงมาก็มีสเปอร์มีไบรตันแต่คือแบบเอาจริงๆถ้าดูในเกมแรกที่เจอกับวูฟฟิชชี่ ก็ถ้าเล่นแบบนี้ก็เหนื่อยอ่ะ เพราะว่า เราพูดนะซิตี้มาดีอาร์เซนอลมาดีลิเวอร์พูลแม้ว่าเขาจะเสมอกับเชลซีครึ่งแรกเขาก็ยังเล่นดีนะ แม้ว่าครึ่งหลังเชลซีจะเล่นดีกว่าแล้วเชลซีอ่ะ เกมกับลิเวอร์พูลครึ่งหลัง โปเชติโน่แก้เกมมาโคตรดีแล้วนี่ได้ไกเซโดเปิดตัวแล้วกำลังจะได้ลาเวีย แล้วแมนยูไม่ได้ใครเพิ่มอ่ะสมมติน่ะ อย่างดีก็คือรัสมุสฮอยลุนกลับมาพร้อมลงสนามอ่ะแล้วก็ไม่รู้ว่า การันตีเล่นแบบกับพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้เลยหรือเปล่าอ่ะเหนื่อยนะถ้าเล่นได้แค่นั้นน่ะคือมันมีการวิเคราะห์เหมือนกันนะคะว่าวิธีการเล่นของเอริกเทนฮากในเกมนัดแรกที่เจอกับวูฟอ่ะเหมือนปล่อยให้นี่แหละ คนนี้ แป๊บนึงนะ เหมือนปล่อยให้คนเนี้ยคาเซมิโร่อ่ะยืนโดดเดี่ยวในแดนกลางมากเกินไปหรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยก็อาจจะทำให้ หรือว่าเพราะคาเซมิโร่ไม่ฟิตด้วยการขยับเขยื้อนตัวมันอาจจะช้าไปกว่าเดิมหรือเพราะอายุอานามมันเพิ่มมากขึ้นแล้วด้วยอะไรแบบนี้แต่มันก็แบบ อาจน่าจะมีเมสันเมาส์ที่ลงมาช่วย คาเซมิโร่มากกว่านี้ไหมอะไรแบบนี้แต่ก็เป็นว่านะตอนนี้เราตกลงไปเป็นเต็ง4แล้วนะคะ เพราะว่าฟอร์มเกมแรกมันไม่ดีจริงๆอะเข้าใจได้เลยนะว่าทำไมถึงตกก็ฟอร์มมันไม่ดีไม่ทำยังไง ก็ นัดต่อไปเจอสเปอร์ด้วยไม่ใช่งานง่ายบุกไปเยือนสเปอร์มัน ก็เห็นแล้วใน หลายๆเกมที่ผ่านมากับการที่แมนยูจะต้องบุกไปเยือนสเปอร์ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเพราะว่า แมนยูสเปอร์เนี่ยนะแป๊บหนึ่งนะ แมนยูสเปอร์ฤดูกาลที่แล้วนะคะ เกมที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียมเนี่ยเสมอกัน 2-2 เป็นการเสมอกันที่เราขึ้นนำก่อนด้วย2ลูก เนาะแล้วก็สเปอร์ตามตีเสมอ 2-2 ที่ท็อตแนมฮอสเปอร์สเตเดียม เกมนี้ไม่ใช่ง่ายแน่ๆนะคะ อ่ะเราลุ้นกันต่อไปแล้วกันเนาะเดี๋ยวดูน้องหมากด้วยว่าจะลงสนามได้ไหมแล้วมีโอกาสไหมที่จะทำให้ฟอร์มของปีศาจแดงมันดีขึ้น อ่ะทีนี้นะคะไปพูดถึง นักเตะหนึ่งคนที่แฟนปีศาจแดงยังรักแล้วก็เป็นห่วงแล้วก็ติดตามข่าวสารเขาอยู่ตลอดนะว่าแล้วเป็นนักเตะฟรีเอเย่นเมื่อไหร่มันจะ รู้สักทีว่า DKR จะย้ายไปอยู่สโมสรไหนอย่างไรนะคะคือก่อนหน้านี้มีข่าวแว่วๆว่าเอ๊ะมาดริดพอกูตัวเจ็บจะดึง DKR ไปไหมแต่ล่าสุดเนี่ย คาร์โลอันเชลติหรือว่าอันเช่เขาก็เปิดตัวเกปาอาริซาบาลากาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะซึ่งเกปาก็ย้ายไปร่วมทัพ ราชันชุดขาวด้วยสัญญายืมตัวก่อน1ฤดูกาลช่วงที่ติโบกุตัวมีปัญหาอาการบาดเจ็บแล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวเช่นกันว่าเอเย่นของปีศาจแดงเนี่ยก็ยื่นข้อเสนอยับแยบไปหาบาเยิร์นมิวนิกว่าสนใจไหมอยากจะดึง DKR ไปเสริมทัพไหมแต่ก็เหมือนว่ากระแสข่าวของบาเยิร์นน่ะก็ไม่ได้อยากได้ DKR เช่นเดียวกันนะคะก็มีหลายสื่อรายงานซึ่งล่าสุดแล้วเนี่ย DKR มี1ข้อเสนอก็น่าจะเป็นข้อเสนอที่ดีที่สุด แล้วนั่นก็คือจากสโมสรอัลนาเซอร์ในลีกซาอุดิอาระเบียนะคะก็ถ้าเกิดว่า DKR ย้ายไปร่วมทีมอัลนาเซอร์ก็จะได้ร่วมทัพกับคริสเตียโนโรนัลโดอีกครั้งหนึ่งนะคะคือปัญหาของ DKR เนี่ยอยู่ที่อันหนึ่งแหละเขายังอยากลงสนามอย่างต่อเนื่องดูจาก หนึ่งเหตุผลที่เขาไม่ต่อสัญญา กับปีศาจแดงที่สุดท้ายยกเลิกแบบโบกมือลากันไปนะคะแล้วก็อีกหนึ่งเหตุผลคือ ค่าเหนื่อยที่ DKR เคยได้กับแมนยูมันเยอะมากไง 375,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เพราะฉะนั้นเนี่ยสโมสรอื่นๆก็คงไม่พร้อมที่จะจ่ายให้กับ DKR เท่ากับที่ DKR เคยได้อะไรแบบเนี้ยแต่อานาเซอร์จ่ายไหวไง ใช่ไหมเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจว่าสุดท้ายแล้ว DKR จะยอมตกลงย้ายไปอยู่ที่อัลนาเซอร์กับคริสเตียโนโรนัลโดย้ายไปสู้ศึกซาอุดิอาระเบียโปรลีกหรือเปล่านะคะทีนี้เนี่ยมันก็มีอีกหนึ่ง ผู้รักษาประตูที่ตอนแรกมีข่าวกับบาเยิร์นนั่นก็คือโบโน่นะคะ ก็ ยาซิมโบโน่หรือว่ายาซิมบูนูเนี่ยคือตอนแรกก็เหมือนเป็นข่าวว่าเอ๊ะราชันชุดขาวจะดึงไปแทนตีโบกูตัวแต่ว่าสุดท้ายเนี่ยกูตัว พักเป็นเกปาใช่ไหมแล้ว หรือว่าโบโน่จะอยู่กับเซบีย่าต่อแต่เหมือนล่าสุดเนี่ยจะเป็นอัลฮิลาลที่เพิ่งจะเซ็นเนมาไปสนใจอยากจะได้โบโน่ไปเฝ้าเสาอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าสโมสรที่เป็นข่าวกับดาบิด DKR ก็คืออัลนาเซอร์นะเอาเป็นว่าส่งกำลังใจให้ DKR ค่ะไปอยู่ที่ไหนก็รักไม่ว่าจะยังไงก็จะส่งกำลังใจให้นะพี่ชี่พูดเลยนะ อยากไปซาอุเลยอะตอนนี้ <laughs> น่าดูมากเลยอะเนย์มาร์ก็ไปแล้วด้วยอะ อยากไปแล้วคือบรรยากาศในสนามมันก็ดีอะไรแบบเนี้ย ก็ไปดูบอลซาอุเจอซุปเปอร์สตาร์ครบเลยนะไปเจอโรนัลโดไปเจอเนย์มาร์ ไปเจอเบนเซม่าอย่างเงี้ย ไปซาอุแล้วกัน ก็ หาทีมเชียร์กันด้วยนะคะเพื่อนๆซาอุดิอาระเบียโปรลีกเชียร์ทีมไหนพี่ชี่ยังเลือกไม่ได้เดี๋ยวเลือกได้เราจะมาบอกว่าเชียร์ทีมอะไรแต่ตอนนี้ยังเลือกไม่ได้นะจ๊ะ ก็วันนี้ข่าวสารปีศาจแดงประมาณนี้แล้วกันเนาะ ยังเซ็งไม่หายเลยเรื่องของแฮร์รี่แม็กไกวร์นะคะแล้วก็ ฝากกันด้วยสำหรับใครที่อยากจะได้เสื้อแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะคะพีชี่เป็นแม่ค้านะคะขายด้วยนะคะทั้งเสื้อเหย้าเสื้อเยือนสีเขียวสีขาวนะคะมีเกรด player แล้วก็เกรดแฟนบอลเนาะแล้วก็ เสื้อเหย้าเสื้อเยือนสีเขียวสีแดง แล้วก็เสื้อเยือน third kit ตัวสีขาวนะคะอันนี้มีแต่เกรดแฟนบอลนะคะราคาลดให้ 5% จากราคาป้ายทุกออเดอร์การสั่งซื้อเนาะแล้วก็ส่งฟรีด้วย ก็คือ player เนี่ย 4,600 บาทลดให้เหลือ 4,370 บาทแฟนบอล 2,900 บาทลดให้เหลือ 2,755 บาทส่งฟรีนะคะใครสนใจหรืออยากจะมีเสื้อ อยากจะสกรีนอะไรเงี้ยก็บอกได้เดี๋ยวสกรีนให้แต่อาจจะต้องรอนิดนึงนะคะก็อุดหนุนกับพิชชี่ได้ถ้าอยากจะอุดหนุนการอุดหนุนสโมสรผ่านพิชชี่ก็ได้นะคะ แล้วก็ฝากกันด้วยสำหรับ ทุกช่องทางทั้ง YouTube ฝากกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันให้ด้วยนะคะแล้วก็ Facebook แล้วก็ TikTok พีชชงพีชชี่นะคะ มีสปอนเซอร์ท่านไหนสนใจอยากจะมาสนับสนุน ก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะอ๋อลืมบอก LINE แอด LINE แอดคือ @joypeachy นะคะทั้งซื้อเสื้อทั้งอยากจะสนับสนุนกันไม่ว่าจะช่องทางไหนติดต่อกันเข้ามาได้ที่ LINE แอด @joypeachy นะคะ วันนี้ประมาณนี้แล้วกันเนาะลาไปก่อนเลยนะคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่วันพรุ่งนี้นะบ๊ายบายค่ะ